เอาละครับ มาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าสำหรับใครก็ตามที่กำลังจะเข้าสู่เลข 3 หรือเลข 4 นะครับ เรื่องราวในวันนี้อาจจะเป็นเหมือนแผนที่ชีวิต ที่จะช่วยให้เราไม่หลงทางในช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ แบบนี้ เราจะมาดูกันครับว่าจะจัดระเบียบชีวิตใหม่ยังไง ตั้งแต่เรื่องความคิด การเงินไปจนถึงความสัมพันธ์ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ ความรู้สึกนี้มันเป็นเรื่องปกติมากเลยนะ พออายุเริ่มเยอะขึ้น เอาจริง ๆ สิ่งที่เปลี่ยนไปมันไม่ใช่ว่าเวลาชีวิตเราสั้นลงหรอกครับ แต่คือโอกาสในการแก้ตัวต่างหากที่มันน้อยลง ไอ้ช่วงเวลาที่เราเคยพลาดแล้วแบบเอานะเริ่มใหม่ได้ง่าย ๆ มันเริ่มหายไปทีละนิดๆ ซึ่งนี่แหละครับคือจุดที่ทำให้เราต้องคิดให้รอบคอบกว่าเดิมเยอะเลย โอเคครับ มาเริ่มกันที่เสาหลักต้นแรกกันเลย ซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานที่แบบต่อรองไม่ได้เลยจริง ๆ นั่นก็คือเรื่องสุขภาพร่างกายของเรานี่แหละครับ เพราะมันคือรากฐานของทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในชีวิตหลังจากนี้ไป จุดนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือถึงแม้เราจะยังรู้สึกว่า เฮ้ย ไหวอยู่ ทำงานหนักได้สบาย อดนอนก็ยังได้ แต่รู้ไหมครับว่าข้างในร่างกายเราเนี่ย มันเริ่มเปลี่ยนไปแบบเงียบๆแล้ว ร่างกายจะเริ่มสะสมความเสียหายเอาไว้ แล้วพอถึงจุดหนึ่งนะ มันจะมาทวงคืนแบบทบต้นทบดอก ชนิดที่เราคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ โอ้โห สไลด์นี้เห็นภาพชัดมาก มันเหมือนเรากำลังยืนอยู่ตรงทางแยกเลยครับ ทางหนึ่งคือคนที่เลือกจะเริ่มดูแลร่างกายตั้งแต่วันนี้เลย ส่วนอีกทางคือคนที่คิดว่า เอานะ เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ บอกเลยนะครับว่าผลลัพธ์ในอีก 10 ปีข้างหน้าของสองทางนี้ มันจะต่างกันคนละเรื่องเลย สำหรับคนที่เลือกทางแรกเนี่ยก็เหมือนคนที่คอยเช็ครถอยู่ตลอดเวลา ไม่รอให้มันไปพังอยู่กลางทาง อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าตื่นมาแล้วพลังเต็มร้อยทุกวันนะครับ แต่สิ่งที่สังเกตได้ชัดๆเลยคือ ร่างกายมันฟื้นตัวเร็วขึ้น พลังงานมันไม่ดิ่งฮวบฮาบ อารมณ์ก็นิ่งขึ้น แล้วพออายุมากขึ้นไปอีก ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย ชีวิตมันยังเป็นของเราอยู่นะ ร่างกายไม่ได้กำลังฉุดรั้งเราไว้ข้างหลัง ส่วนอีกเส้นทางหนึ่ง อันนี้คือการขับรถต่อไปทั้งๆที่ไฟเตือนขึ้นเต็มหน้าปัดไปหมดแล้ว ตื่นมาก็เหมือนแบตเหลือขีดเดียว ใช้พลังไปแป๊บเดียวก็หมด ทำงานหนักหน่อยก็ล้าแล้ว สมาธิสั้น ปวดหลังปวดคอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ร่างกายมันบอกว่า พอไม่ไหวแล้ว ซึ่งตอนนั้นนะครับ มันไม่ได้เสียแค่สุขภาพนะ แต่โอกาส รายได้ และเวลาชีวิตมันหายวับไปพร้อมกันเลย โอเค จากเรื่องร่างกาย เรามาดูกันที่เสาหลักต้นที่ 2 ดีกว่าครับ ซึ่งอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการปรับเปลี่ยนวิธีคิดของเรา จากการมองหาความสุขเฉพาะหน้า ไปสู่การมองการไกลให้มากขึ้น นี่คือการเปลี่ยนมุมมองที่ทรงพลังมากเลยนะครับ แทนที่จะมองว่าความผิดพลาดคือความล้มเหลว ให้ลองมองใหม่ว่ามันคือค่าเทอมของชีวิต เป็นค่าเล่าเรียนที่เราจ่ายไปเพื่อบทเรียนที่โคตรจะสำคัญ เพราะเชื่อเถอะครับ บทเรียนที่แพงที่สุด มักจะสอนเราได้ดีที่สุดเสมอ หัวใจของมันก็คือ เราต้องแยกเหตุการณ์ออกจากตัวตนของเราให้ได้ครับ ความผิดพลาดคือสิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่สิ่งที่เราเป็น
เป้าหมายของชีวิตน่ะ ไม่ใช่การไม่พลาดเลยสักครั้ง แต่คือชีวิตที่เมื่อพลาดแล้วเราลุกขึ้นให้เร็วขึ้น เรียนรู้จากมันให้ได้มากที่สุด แล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าครับ
เอาละครับ มาต่อกันที่เสาหลักต้นที่ 3 เรื่องเงินเงินทองทองกันบ้าง คือเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีนะครับ แต่มันคือเครื่องมือในการสร้างอิสรภาพ และสร้างทางเลือกให้กับอนาคตของตัวเราเองเลย
โห คำเปรียบเทียบนี้นี่ดีมากๆเลยนะ คิดภาพตามนะครับ ถ้าเราเอาเงินทุกบาททุกสตางค์มารวมกันหมด มันก็เหมือนเราเอาเมล็ดพันธุ์พืชมาทำกับข้าวกินวันนี้จนหมดเกลี้ยง แล้วอนาคตจะเอาอะไรไปปลูกล่ะ จริงไหมครับ การแยกเงินให้มีหน้าที่ชัดเจนแบบนี้แหละ คือการสร้างแผนที่ทางการเงินให้กับชีวิต ไม่ใช่การใช้ชีวิตไปเรื่อยๆตามอารมณ์ ไอ้กับดักเรื่องหนี้เพื่อภาพลักษณ์เนี่ย มันเป็นกับดักที่เงียบมากครับ เพราะมันไม่ได้ทำร้ายเราทันที มันจะค่อยๆ คลานเข้ามาในรูปแบบของคำว่าของมันต้องมี หรือเราควรจะต้องดูดี มันเหมือนเราไปเช่าชุดหรูมาใส่ทุกวันเลยครับ คนอื่นอาจจะมองว่าโอ้เท่จัง แต่คนที่เหนื่อยที่สุด คือตัวเราเองที่ต้องหาเงินมาจ่ายค่าเช่าทุกเดือน แล้วมันจะกัดกินความมั่นใจของเราไปเรื่อยๆเลยครับ และนี่คือเสาหลักต้นที่ 4 ครับ พออายุเข้าวัยนี้เราจะรู้ซึ้งเลยว่าพลังชีวิตของเรามันมีจำกัดจริง ๆ มันไม่ได้มีให้ใช้อย่างเหลือเฟือเหมือนตอนอายุ 20 ดังนั้นคุณภาพของความสัมพันธ์เลยกลายเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ
การเปรียบเทียบกับรองเท้านี่คือใช่เลย ตอนวัยรุ่นน่ะใส่รองเท้ากัดนิดหน่อย เอานะ ทนได้ แต่พออายุมากขึ้น ถ้ารองเท้ามันยังกัดเราทุกก้าว แผลมันจะหายช้ามากครับ แล้วมันจะเริ่มกระทบการเดินทางทั้งชีวิตเลย ความสัมพันธ์ที่ดีในวัยนี้อะจึงไม่จำเป็นต้องหวือหวาตื่นเต้นตลอดเวลาก็ได้ แต่ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่สบาย สบายพอที่จะทำให้เราเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงครับ ใช่เลยครับ ความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันควรจะเพิ่มพลังงานสุทธิให้กับชีวิตเรา เหมือนเรากลับบ้านมาแล้วได้ชาร์จแบตจริงๆอะครับ ไม่ใช่กลับมาแล้วต้องมาเจอสนามรบอีกรอบ แต่ถ้าความสัมพันธ์ไหนที่ทำให้เราต้องจ่ายพลังงานออกไปตลอดเวลา นั่นคือการลงทุนที่ขาดทุนทุกวัน ซึ่งในวัยนี้เราไม่มีต้นทุนให้ขาดทุนแบบนั้นได้อีกแล้วครับ
และนี่คือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนมาก ความสัมพันธ์แบบนี้ก็เหมือนมือถือที่แบตเสื่อมอะครับ ต่อให้ไม่ได้ใช้งานหนัก แบตก็ไหลออกตลอดเวลา ยิ่งอยู่ใกล้ ยิ่งหมดแรงเร็ว เหตุผลที่อาจจะต้องถอยห่างออกมา ไม่ใช่เพราะว่าเราใจแคบนะครับ แต่เป็นเพราะต้นทุนด้านพลังงานและเวลาของเราในวัยนี้มันสูงเกินกว่าจะเอาไปเสียกับเรื่องแบบนี้
แล้วก็มาถึงเสาหลักต้นสุดท้ายครับ เป็นส่วนการลงมือทำซึ่งจะทำหน้าที่เหมือนกาวที่คอยเชื่อมเสาหลักทุกต้นที่พูดมาทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกัน คือแรงบันดาลใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สวยงามครับ แต่ปัญหาคือมันไม่เคยอยู่กับเรานาน มันเหมือนพลุที่สว่างวาบแล้วก็หายไป แต่วินัยสิครับ วินัยมันคือเครื่องยนต์ที่อาจจะเสียงไม่ดัง แต่ทำงานสม่ำเสมอ มันอาจจะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น แต่มันนี่แหละครับ ที่จะพาเราขยับไปข้างหน้าได้ทุกวัน ไม่ว่าวันนั้นเราจะรู้สึกอย่างไรก็ตาม
ประโยคนี้คือแก่นสำคัญเลย วินัยไม่ใช่การลงโทษตัวเองนะครับ แต่มันคือการแสดงความเคารพต่อตัวตนของเราในอนาคต เป็นการทำสิ่งเล็กๆ ในวันนี้ เพื่อให้ตัวเองในวันข้างหน้า หันกลับมาขอบคุณเราได้ และนี่ก็คือบทสรุปของเสาหลักทั้ง 5 ข้อครับ สุขภาพ ความคิด การเงิน ความสัมพันธ์ และการลงมือทำด้วยวินัย ทั้งหมดนี้แหละครับ คือองค์ประกอบสำคัญในการสร้างชีวิตที่มั่นคง ที่จะทำให้เราไม่ต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับ วินัยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนชีวิตเราได้ในชั่วข้ามคืน แต่มันคือสิ่งที่จะปกป้องเราจากการตื่นขึ้นมาในวันหนึ่ง เราต้องพูดกับตัวเองว่า รู้อย่างนี้น่าจะเริ่มตั้งนานแล้ว การตัดสินใจทุกอย่างในวันนี้จะเป็นตัวกำหนดครับว่า ตัวเราในอีก 10 ปีข้างหน้า จะหันกลับมาขอบคุณ หรือเสียใจกับการกระทำของเราในวันนี้